สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆ เอ่อ ตอนนี้จะเล่าประวัติเก่าแก่ของ คุณแม่และคุณยาย เพราะคุณยายเป็นคนจีนแซ่ แซ่แต้ เขาซวยเคี้ยวแซ่แต้ แล้วก็คุณตาชื่อชั่วตีเคง เห็นคุณแม่บอก แล้ว เอ่อ คุณตาเนี่ยจะมีภรรยาสองคน คนไทยคนคนจีนคนหนึ่ง คุณแม่ก็เกิดกับภรรยาคนจีน ถ้าภรรยาคนไทยเนี่ยก็มักจะอยู่ แถวฝั่งธน และลูก ลูกๆเขาแต่ละคนนี่ก็ ส่งเรียนถึงหมอบ้าง แล้วก็ เอ่อ ญาติญาติเป็นทนายความ แต่ทางคุณแม่เราก็มีรู้สึกจะ ไปทางการค้าขาย แล้วก็มีญาติของคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยว อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนทางนั้นก็อยู่ใกล้วัดกัลยา ฟังคร่าวๆมาอย่างนั้น แล้วเวลาตรุษจีนทีหนึ่ง คุณแม่ก็บอกก็จะพา เอ่อ ดิฉัน กับพี่สาว แล้วบางครั้งก็มีพี่ชายคนเล็กไปด้วย ไปเอาแตะเอีย เพราะว่าคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เขาจะให้แตะเอียทีหนึ่งเยอะ แล้วก็ ญาติทาง ญาติทาง เอ่อ คุณ เอ่อ ยายที่เป็นคนไทย เขาก็จะ มีการศึกษาก็จะเรียนสูงกันเป็นหมอเป็นอะไรส่วนพี่ชาย ลูกๆของแม่ก็ แต่ก่อนแม่ก็กับ กับคุณพ่อก็ทำกระจก กระจกก็ ทำหล่อกระจกได้ดีมากเลย คุณพ่อทำเก่ง ทีนี้ เล่าถึงประวัติว่า พี่เขย พี่เขยเราก็เหมือนกัน จะมี พี่เขยสองคนก่อน ก็มาจากเมืองจีน พี่เขยคนโตกับคนที่สองก็ก็ร่วมหุ้นกับอีกคนหนึ่งที่ ศรีพยา สาม สามหุ้น ก็จะทำหม้อน้ำรถยนต์ ทำโรงงานหม้อน้ำรถยนต์ ก็จะ ฐานะก็จะดี ก็ ทางนั้นก็ก็ ไปทางคนไทย ก็ก็จะมีการศึกษาสูง ก็ได้เป็นหมอเหมือนกันเรียนหมอ ลูกหลานก็คงไม่ได้รับช่วงทำหม้อน้ำต่อ แต่ทาง ทางเรา คุณพ่อ ทำกระจก ก็ค้าขายดีแต่ว่าถูกไฟไหม้ไปร่วมสองครั้ง ก็เลย ส่งลูกๆแค่เรียนอ่านออกเขียนได้ แต่ภาษาจีนไม่เก่ง ก็ร่วมทำหม้อน้ำรถยนต์ จากนั้น ก็จะพี่เขยคนโตเนี่ย เขาก็ชอบร้องเพลงชอบฟังเพลง เขาจะให้เราเปิดเพลงให้ฟัง เพราะฉะนั้น คนสมัยโบราณ เอ่อเรียกว่า พี่เขยจะ ฐานะดี ก็จะมีเครื่องเสียง แผ่นเสียง แต่พี่สาวคนโตนี่ก็จะมีลูกคนเดียว ลูกโทนผู้ชาย เสร็จแล้ว ก็ไปขอเด็กทางเหนือ สมัยนู้นไปซื้อเด็กขอลูกของมาเป็นลูกเนี่ยก็ให้พ่อแม่เขาร่วมสองแสนของสมัยนู้น แต่พี่สาวก็จะเลี้ยง ไม่ไม่ได้เหมือนกับ เลี้ยงเด็กผู้หญิงไม่ได้อย่างนั้น ก็ส่งคืนไปไม่ได้เอาเงินคืนด้วยให้เขา ไป ก็ คนสมัยโบราณก็เลยเล่าให้ฟังว่า ถ้ามีการศึกษาเนี่ยก็จะฐานะดีมี ทำอะไรได้ได้ดี ส่วนถ้า อาชีพนี่ก็ต้อง ยึด ทำปรับปรุงไปเรื่อยแต่ทาง พี่น้องเราพี่ชายเยอะ ก็ทำมาดีแต่ว่า มีหลายคนเพราะฉะนั้นบางคนไม่ร่วม ก็ไปไม่รอด ส่วนของพี่สาวคนโตนั่นก็ลูกโทน เขาก็ ลูกชายก็ไม่ได้เก่งแต่ว่า มีแม่แรงแม่แรงหมายถึงลูกจ้างเขาอะติดตามลูกพี่เขยเนี่ยตั้งแต่ เด็กๆจนถึง ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกอะ อยู่จนถึงแปดสิบอะขณะนี้ <laughs> เพราะกิจการเขาก็ยังคงอยู่รอด แต่ของพี่ชายเราพอ ปรับปรุง ขยายเพื่อมาบางนา ก็ซื้ออาคารสามชั้นสองห้องเพื่อจะ ขยายกิจการ แต่มีการ แบ่งแยกกันต่างคนต่าง ไปประกอบอาชีพกันเอง นั้นก็เลย ก็อยู่ไม่ไม่ไม่นานไม่ไม่คงทนก็เปลี่ยนแปลงกันไป พี่ชายก็ส่วนใหญ่พอมีลูกก็จะ เรียนหมอพระ แล้วก็เป็นวิศวะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง บ้างคนหนึ่งก็เป็นหมอ มีลูกเป็นหมอ อีกคนก็ทำงานราชการอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รับช่วง เพราะฉะนั้น สอนให้เห็นว่าคนเรา ต้องมีการศึกษาจะดี ก็วันนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อน แล้วไว้นึกออกแล้วค่อยมาเล่าต่อ